เชิญ สวัสดีค่ะ พระมหาธรรมราชาค่ะที่พระเจ้าชัยวรมันที่7ได้มอบให้ พ่อขุนผาเมืองแล้วก็พระแม่ สิครเทวีในวันอภิเษกสมรสพร้อมทั้ง พระดาบ ขันชัยศรีนะคะแล้วก็ มีเหตุการณ์ที่พระแม่สิครเทวีในตำนานค่ะว่าท่านได้อุ้มพระองค์นี้ลอยแพไปที่แม่น้ำป่าสัก แล้วก็เกิดมีการแพแตก แล้วพระพุทธมหาธรรมราชาเนี่ยก็คือจมลงไปในน้ำแล้วก็จากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นอีกเลยแล้วต่อมาในสมัยอยุธยาตอนต้นก็มีคนหาปลาแล้วก็ไปพบเห็นว่า มีพระดำผุดดำว่ายอยู่ในน้ำค่ะ ก็มีเหตุการณ์มีน้ำวนแล้วก็มีพายุแล้วก็มีเหตุการณ์ทางธรรมชาตินะคะก็เลยไปอัญเชิญท่านมาประดิษฐานไว้ที่วัดไตรภูมิแห่งนี้แล้วก็พอท่านมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ1 ปีแล้วท่านก็หายไปโดยไม่ทราบสาเหตุแล้วก็ไม่มีร่องรอยค่ะ และจากนั้นก็มีคนไปพบท่านอีกที่เดิมที่ท่านเคยผุดขึ้นมาเห็นท่านดำผุดดำว่ายอยู่เสร็จแล้วก็เลย ทางผู้หลักผู้ใหญ่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็เลยทำพิธี ก็เป็นสัจจวาจาว่าทุกๆปีจะนำท่านลงไปในน้ำก็ทำให้เกิดพิธีเป็นพิธีประจำจังหวัดเพชรบูรณ์คือเป็นพิธีอุ้มพระดำน้ำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะเป็นผู้ทำพิธีค่ะทุกปีติดต่อกันมาประมาณ400 ปีมาแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเป็นพระเก่าแก่ซึ่งชาวจังหวัดเพชรบูรณ์จะนับถือมากแล้วก็ขอพรจะสำเร็จ ส่วนมากจะสำเร็จทุกเรื่องค่ะตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะขอพรท่านอันนี้เป็นองค์จริงแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ ส่วนองค์ที่อุ้มพระดำน้ำจะอยู่ในอุโบสถข้างล่างอันนี้คือเพราะว่าองค์นี้คือเก่าแก่มากแล้วก็จะใช้องค์นั้นแทน เจ้าค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเลยค่ะสาธุค่ะ
พระเจ้าชัยวรมันที่7ได้ฝากฝังไว้ในดินแดน เมืองสยามนี้ไว้ ก็ถือว่า ได้มอบของ อันเป็น ที่รักที่หวงที่ศรัทธา เพื่อให้ พ่อขุนผาเมือง ได้เข้าใจว่า พระเจ้าชัยวรมันที่7นั้น ได้เป็นผู้เห็นความสำคัญ และเชื่อใจไว้ใจ และ เป็นผู้ที่วางใจ ให้ดูแลของอันศักดิ์สิทธิ์ และของอันเป็นที่รักที่หวง ดังนั้น ก็จึงเป็นเครื่องยืนยันว่า พระเจ้าชัยวรมันที่7นี้ มีพระพุทธศาสนาในทุกหนทุกแห่งทุกสถานที่ และเป็นผู้ ได้มีอุปนิสัย แห่งการที่จะผูกสัมพันธไมตรี เป็นผู้ที่อยากจะให้ มีแต่ความรักความสามัคคี และช่วยเหลือเอื้อเฟื้อ และในที่สุด ก็เป็นผู้ สอดส่อง บรรดาผู้ที่จะมาเป็นผู้ปกครองควรจะมี พระทศพิธราชธรรม มีจิตใจอันบริสุทธิ์ และก็จึงเป็นที่มาว่า พระพุทธเจ้า ที่ได้มอบมานี้จะเป็นเครื่องปกปักรักษาคุ้มครองดูแล เป็นสัญลักษณ์ของความสงบ ก็ เราก็จึงถือว่า บรรดาผู้ที่ปรารถนา จะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี ในดินแดนสุวรรณภูมินี้ ก็เห็นว่า ทั่วทั้งพื้นแผ่นดินสุวรรณภูมินี้ เป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์และเป็นดินแดนที่จะต้องเกิดความผาสุกเกิดความร่มเย็น มนุษย์ที่จะมาเกิด ในดินแดนนี้แท้จริงแล้ว ก็มีโอกาสที่จะเข้าถึงธรรมบรรลุธรรมได้ หากผู้นั้นมีจิตใจฝักใฝ่ ตั้งมั่นอยู่กับพระพุทธเจ้ากับพระพุทธศาสนา แต่ถ้าผู้ใดก็ตาม ไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจไม่เห็นความสำคัญ ก็เป็นเรื่องสุดความสามารถ ที่จะได้ชุดช่วย และก็ จะได้ผลัก ให้ไปอยู่ในทิศทางแห่งความพ้นทุกข์ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้มา แสดงความเคารพ ได้แสดงถึง ความกตัญญู และก็ความศรัทธา ต่อน้ำใจ ของผู้คนที่ได้เสียสละในอดีตรักษามาจนปัจจุบัน สิ่งหนึ่งที่ชาวพุทธทั้งหลาย จะต้องรับรู้ว่า ความศักดิ์สิทธิ์อานุภาพ ของพระพุทธรูป แทบจะทุกองค์นั้น มีเทพมีเทวดา มี บรรดาผู้มีบุญญาธิการ ได้มาสิงสถิตอยู่ที่จะให้เป็นสิริมงคล เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นผู้ปัดเป่าบรรดาความทุกข์ความ ทรมานและก็ความเดือดร้อนเสียหายอัปมงคลให้หมดไป เราก็ จะถือว่า มาพระพุทธเจ้า ที่ได้ มามี ส่วนเกี่ยวข้อง กับประเทศไทย ในนามของ พระเจ้าชัยวรมันที่7ก็ขุนผาเมือง พระนางสิงคระ เทวี ก็เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งและเป็นผู้จุดประกาย ก็จึงเป็นการขยายพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไป นั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในองค์ของพระพุทธธรรมราชา ก็จึงเป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ถือเป็นต้นตระกูลของไทย ที่เป็นในส่วนของพุทธศาสนา ก็ให้เราตั้งจิตอธิษฐาน ได้ สวดมนต์บูชาถวาย ต่อ พระพุทธธรรมราชาเพื่อให้เป็นสิริมงคล เราทั้งหลายก็จะได้ เป็นผู้มี ความประเสริฐเป็นธรรมเป็นราชาแห่งธรรมเป็นราชาแห่งทางโลกและทางธรรมต้องพร้อมแล้วก็อรหังพร้อมกัน นะโมสามจบ พุทธมหา ธรรมราชา วชิระปู ระณมหิทธิกา สัพเพเต อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะ จะเอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสทิเมโหนตุ สัพพทา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สักการะบูชา ต่อพระพุทธมหา ธรรมราชา ที่ได้ทรง เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง ของประเทศชาติ และชาวเพชรบูรณ์ ทรงอภิบาล รักษาประชาชน ให้พ้นจากอันตราย และปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความสุขสำราญ อุดมสมบูรณ์ ให้ตลอดกาลนาน ขอบูชาด้วยกายวาจาใจ ด้วยสัจวาจานี้ ที่ได้กล่าวอ้างมานี้ ขอพระพุทธมหา ธรรมราชา ให้ประทาน ความสำเร็จ สมความปรารถนา ความสุขสวัสดี จงเกิดมี ข้าพเจ้า และคนในครอบครัวของข้าพเจ้า ตลอดกาลนาน ทุกเมื่อเทอญ เรา นั่งสมาธิถวาย 15 นาที